สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะโอ้พี่สาวคนสวยเรามาถึงแล้ว
โอ้ย โอ้ยมาแล้วค่ะปวดหัวแดดร้อน
มาแล้วโอ้ปวดหัวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว
ร้อน
ยาดมยาหม่องมาป้าดาเอ้ยยาดมยาหม่องมา
แล้วโอ้ยโอ้ยดอกไม้สวยแล้ว
ปวดหัว สวยแล้วโอ้ยสวยจริงๆ
ดอกไม้หัวใจ โอ้ย
เออ
โอ้ย
อ่ะนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหมไปนั่งในร้าน
นั่ง ไปไปหลายวัดไปหลายวัดเลย
เหรอ เออ
โอ้ยดอกไม้สวยจังเลย
<laughs>
โอ้
พอดีน้องก็เตรียมของ เตรียมจ้าสวัสดีค่ะพี่ปองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดาบัดดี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 ค่ะ โอ้ได้โอ้ดอกบานชื่นบ่นี่
ฮะ
ดอกบาน
เฟื่องฟ้าอันนี้บานชื่น
โน่นนี่
บานชื่น
สวยมากเลยนั่น
เออ
เฟื่องฟ้ากำลังสวย
เออ ร้อน
<laughs>
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไปหลายวัดมา
เออเดินทางหลายที่
เพราะว่าจะมา say goodbye เพื่อนแล้วก็
เอออ๋อจ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวจะถ่ายรูปเอาดอกเฟื่องฟ้าโอ้ยตอนแรกเรามาแรกๆยังไม่ได้สวยปานใดเนาะ
เออ เออเออ เออเออ
ตอนนี้สวยมากเลย
เพิ่น ลุงอยู่ด้านหน้าไปไหม
เออเย่
ซึ่งกำลังออกดอก
โอ้ย
ไปเซลฟี่สวย
โอ้ย
ไป
เย็นละลมร้อน
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพักเหนื่อยก่อน
ก็
เออ
โอ้นี่ใครจะกินน้ำหวานไอ้พี่พี่
น้ำแข็งยังหมอมาเลย
อ๋อ
เมย์มีเครื่องอยู่แต่ว่ารอน้ำแข็งแป๊บหนึ่งเนี่ยล้างทงล้างถังนี่
น้ำแข็งทำไมมาสายแท้
จ้ะวันนี้น้องล้างของล้างล้างล้างร้านทำความสะอาด
ๆกินข้าวมา
ไปซื้อของมาเมื่อเช้าแล้ว
กินข้าว
ที่จะแจก
คิดผิดไปกินข้าวเหนียวไก่ย่างแต่ว่า
ไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปดอกไม้งามๆไปไหนแล้วเสือไปไหนละ
โอ้ไปถ่ายรูปดอกไม้งามๆ หนูเสือกลับสุรินทร์
ไปบ้าน ดอก
เอาละ
เออ
ดอก ดอกที่ปลูกใหม่ก็เริ่มออกดอกสวยแล้วนะ
เสือไปสุรินทร์ ไปงานเขาลงคลิปไป
เย่เห็นคอสโม
ค่ะ คอสโมนะ
เออ
คอสโม
ไอ้เตนเราไปไหนละเตนเรา
ฮะ ไปไหมไปอีกไหม
ไป ไปเยี่ยมไหม
อ่ะไปดูสิ
ไป
รถรถใครละคันนี้โต
ยังอยู่ไหม
ไปแย่ลองดู
โยต้า
รถจ่าเอ็ม
เอารถใหญ่
ไปแย่ลองดูไป
อ่ะพี่
เยี่ยไปยืมไปดูแตน
พี่หมวยบอกว่าเคยมาครั้งแรก
ขอฝากแตนไว้ก่อน
แต่มีรังแตน
ไป
จ้ะแหม
แตนก่อน
อยากสัมผัสรังแตนบ่อืมไม่กลัวเลยนะฮะชุดก่อนวิ่งจนกระเจิงเลยนะคะแหมคราวนี้ขอจะตั้งกล้องไว้ไกลๆเลยเออ
แล้วเราจะไม่อันนี้บอกวันนี้ไปวัดพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์ฟั่น
ค่ะ สาธุสาธุบุญด้วยค่ะพี่หมวยจ้ะ
ไปไปเราไปได้หลายวัดงวดก่อนเราก็ไปวัดอะไรที่หนองคายสาธุสาธุยังยังไป
ลุง ลุงนึกว่าพี่เราไปถึงประเทศแล้ว ยังอยู่เลยเนี่ยลุงบอกยังอยู่ประเทศไทยเลยเนี่ย
อยู่อยู่ เดี๋ยวมานี่ก็อีก
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคอยจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เด้อ
อีป้า เอ๊ะอันนี้ต้นอะไรนะ
ฮะต้นต้นนพเก้า
โอ้ย
ไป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 
โอ้กล้วยมันจะสุกแล้วนี่ว่ะ
ฮะจะสุกแล้วบอกเสร็จเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ยังไม่ perfect เลย
เอฟ ซี
โอ้อันนี้รู้ไหม
ความทรงจำครั้งก่อน
อันนี้ หญ้าหญ้าหญ้าเขาเรียกหญ้ายางอึ่ง
เออ
ยังยังอยู่
เนาะ มันมันแก้อะไร
อ่าแก้ท้องเดินหรือไงนี่แหละ
ท้องเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะ no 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 ไม่ใช่เดินงั้น
เอาไม่ใช่
ท้องอืดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจะไปอันนั้นให้ดีมันเป็นหญ้ามันเป็นยาแก้อะไรสักอย่าง
อืม
ท้องท้องอืดไหม
เอออ่ะเขาบอกว่าจะมาพิสูจน์รังแตนฮะ
ไม่ใช่โอ้ โอ้อันอุ้ยมันยังยังเล็กอยู่ยังเล็ก
จะมาพิสูจน์รังแตนว่ายังอยู่ไหม
มันต้องเอาอะไรมาบังแดดให้มัน
เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนป้าดาอยู่ตรงไหนเจ้ารู้ไหมเนี่ย
หืม ไม่รู้แม่เขาตัดออกแล้ว
อุ้ยไอหมา
เออ
หรือเปล่า
น้อยเนาะที่แม่มันจะกัดอยู่อุ้ยแม่มันไปไหนล่ะ
เออเออเออ
เขาตัดออกแล้วหรือเปล่า
ฮะ ฮะ ยากแล้วบ่หูเด้
ลองเอาลองเอาไม้ลองเอาไม้แหย่
เราเออ
ว่าได้
ดู
อะไร อะไรบอกจะเข้าไปเข้าไปเองสิเออไปเหจะให้เขาเข้าไป
อะไรจะจะพาไอ้น้องแอนเข้าไปใส่แตนนะ
เออ
เดี๋ยวดู
อย่านะอย่า
อย่าแย่รังแตนเคยได้ยินไหม
แย่รังแตนบอก
แหย่ดูดิแหย่ดูดิแหย่ดู
เราเตรียมเราเตรียมวิ่งนะ
มันอยู่แถว มันอยู่แถวไหนวะทางนั้นน่ะ
เดี๋ยวเอฟซี ขออย่าเตรียมวิ่งนะ
เรามาแส่หาเรื่องได้นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ไหม
มีเปล่าก็ไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวกันดิ
ต้องทำอย่างนี้
โอ้ แล้วแก
นั่นไง
ไหน
ฮะ เฮ้ยไหนไหนไหน
ทางโน้นทางโน้น
ทางโน้นป่ะ โอ้โหดูเอฟซี
ตอนนั้นเราดึงกัน
ดูแย่รังแตนดูไม่แย่รังแตนเฮ้ยเฮ้ยแม่มันบินหรือเปล่าเฮ้ย
อยากจะพิสูจน์
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วมันไปแล้วงั้น
มันไปแล้วเหรอ
โอ้ยหอมกะเพราเนาะ
ไม่หอมเนาะ
โอ้กะเพรานี่เนาะแค่เราไม่ได้เด็ดได้เราจะกินฟรีมันเฉยๆได้
แค่นี้ก็ถึง
อยู่ อยู่ดีๆไม่ว่าดีไปแย่รังแตน
ไม่โน่โน่ไม่มีไม่มีไปแล้ว
ใน
เอาแล้ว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  เอาแล้ว
ไอเรานี่แสบไหม ไม่ใช่รังแตนจริงนะ โบราณเขาบอกว่าอย่าแย่
เอา อยู่ดีๆไม่ว่าดีไปแย่รังแตนโอ้โหพี่หมวย
ก่อนจะกลับหาเรื่องซะก่อนค่อยกลับ
เออ
อยากพิสูจน์อยาก
ดีไหม
เอา
พิสูจน์
อย่าอย่าอย่า
ถ้าไม่ได้เรื่องเราไม่กลับเอาอันนี้ไหมล่ะ
มันไม่อยู่แล้วมันไปแล้วแหละ
เออมันไปแล้วมันรำคาญเรา
เออตอนแรกอะมี
ไม่
ตอนแรกก็มีเนาะ
ตอนที่พี่หมวยมาครั้งแรกมีอยู่เด้อ
ช่วงนี้มันไม่รู้มันหายไปไหนแถวต้นโมกก็ไม่ค่อยมีนะ
เออ เออ
แต่ว่า
เออมันไปแล้วแสดงว่าถ้า
ค่ะ
มันรำคาญ
หน้านี้มันจะไปแล้วแหละมันไม่ชอบหนาว
เออหรือว่ามันไม่ชอบหนาว
หนาวอะไรร้อนตับแลบอยู่นี่
ร้อนตอนที่มันมีแสงแดดนี่แหละ
ไม่ เออ เอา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 หาอะไรอีกหาอะไรอีกเนี่ย
อู้ดอกชบา หา
อ่ะพี่น้องเอ้ย
หาเรื่องค่ะ
หาจนเจอหาจนเจอ
หาเรื่อง
หาเรื่องค่ะ
อยู่ อยู่เฉยๆไม่เป็นแล้วต้องหาเรื่องแล้ว
โอ้ย
อุ้ยเนาะ อืมโอ้โหเด็ดเลยเด็ดเลย
เด็ดได้เหรอ
เออเด็ดได้อันนึงไม่เป็นไรหรอก เออลุงเอ้ยพี่หมวยขอเด้อดอกนี้นะ
ขอหรือรักเจ้าของเขาไม่ได้เออไม่ได้โน
รักเลย รักเลยรัก
เอา
แม่ดารักประจำ
ไปอย่าอาบแดดนานเดี๋ยวผิวหมองหมดค้ำหมด
อืม ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้าน
แม่แม่ดาแกไม่ได้ใส่หมวกมา แกร้อน
โอ้ท้าทาย
เออมันเข้ากับหมวกเลยอุ้ย
ท้าทายแดดเลยนะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหไม่พี่หมวยเขาอยู่กับน้ำแข็งเขาไม่เคยเจอแดด
เอาเจออยู่แต่ว่ามันแดดหนาว
อ๋อแดดหนาว
โอ้
เอ้
ยถอดหมวกแล้วสวยมากเลยนะพี่หมวยนะ
ยอยู่ในดงดอกไม้ฮะพี่น้อง
ดอกเต็มตัวเลย
นะ
เดี๋ยวเขาจะว่าคุณดอกไหม
มีมีไหมแบบ เอฟ ซี มาแล้วพาพากันมาเดินแหย่รังแตนแล้วก็อยู่กับแดดเนี่ย
แม่ดานะขโมย
ไม่มีนะ
อ่าขโมยประจำดอกไม้นะ
คือคนหา อ่าอีฉันมาหาเรื่องค่ะ เดี๋ยวอีฉันก็จะได้เรื่องค่ะเนี่ยหมามาแล้ว
มามาแล้ว
เดี๋ยวแม่หมามาเดี๋ยวแม่หมามาค่ะ
มา อ่ะ
คือมานี่ไม่ใช่อะไรนะมา
ไม่ F
ทำบุญนะคะ
F C
แต่ มาหาเรื่องด้วยค่ะ
F F C ท่านอื่นอ่ะเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ดูพี่สาวข่อยดูสิอุ้ยดอกไม้เยอะมากอุ้ยดงสวย
มา เห็นไหมจะได้เรื่องแล้วจนได้เห็นไหม
โอ้โหสวยสวยพี่หมวยพี่หมวยหันมาแล้วพี่หมวยหันมาดอกไม้มาหนึ่งสองแชะแชะ
เขาบอกว่า เนาะเขาบอกว่าอะไรเนาะ บอกว่าใครมาเนาะ
อ่าอยู่ในดงดอกค่ะ
แชะแชะ
เป็นไหมคะ
เดี๋ยว
ดอกเต็มตัว
เมื่อเช้าเชฟยันพา อันนี้พี่หมวยมาพาขำ
เขาเรียกว่า
เออ
อ่า คุณดอก
ไม่ไม่เอาแล้วไม่ใจแล้ว
ดอกขาวไง
เออดอกขาวดอกขาวไปไป
สวยเนาะ
สวย ดอกไม้สวย ไอคนพามาหา
เอฟ ซีไม่ใช่เราไม่ได้ดูเลยนะเพิ่นก็อยากเด้ออาบแดดเด้อพี่น้องเด้อเออ
เห็นดอกไม้
นี่นี่นี่กล้วยออกแล้วนี่กล้วยออกแล้วนี่เนี่ย
โอ้กล้วยอะไรนี่ กล้วยตานีสองหวีเหี่ยว
ไม่ใช่
หอม
กล้วยหอมทอง
ตามต้น
โอ้ขอโทษ
ดู เอฟ ซี
เจ้าของบ้าน
บ้าดูกระถินน่ะ
นั่น
โอ
นั่นเจอกระถินอีกแล้วอินเธอโอ้โหดู
้ อุ้ยกระถินแก่จริงๆด้วยอุ้ยตำมะฮุง
โอ้ย
โอ้
เอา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 พี่น้องเอา
เอาไหมล่ะ
นี่
เอา
เอาเอาไหมล่ะ
เอาเอาเอา
เอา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 
แต่อุ้ย
เอา
เอาเลย
มันหักได้หักเลย
หักเลยอุ้ย
เออ
อุ้ยหักไวปานนี่สุนะ
แม่
จ้ามันอ่อนมันอ่อน
อ่
มันหักไว
อ่ะอย่า
า
ก็เอาอีกหน่อยนึงได้ไหม
อย่าอย่าบอกนะว่าจะปีนนะอย่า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 บอกว่าจะปีนนะ
พอดีเลยพอดีเลยกระถินแก่
ฮะ
โอ้โห
ตำส้มตำ
คอยเป็นห่วงต้น
ก็ของเขาว่าไง
คอยเป็นห่วงต้นปีนได้ปีนได้ถ้าปีนน่ะ
โอ
เออถ้าไม่กลัวมันหักนะ
้ ตำตำ
เอาไหมเอาไหมยังไม่ได้
เออเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 โอ้โห
ตำกินมื้อเที่ยงเนาะ
เอฟ ซี ฮะนี่ฮะพี่น้องปกตินะเวลา เอฟ ซี ท่านอื่นมาไม่ได้เป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อเออ
แล้วเจ้าของเขาเห็นไหมวะ
เขาจะเห็นในคลิปนี่แหละ
เวรละกู ลัก
เขาเขาจะเห็นในคลิปนี่แหละ
ไปดักจับ
หลักฐานเต็มตัว
ไม่เป็นไรกินเลยนี่
ไปดักจับอยู่สนามบินพุ่นละเนาะ
เอ้าตายหมดแล้วนี่ข้างบน
มันแห้ง เอาของค่อยมันฮ้อนมันทนแดดไม่ได้
อ่ะ
โอ้หลักฐาน
หลักฐานทนโท
ตำส้มตำ
ผมไปลัก
อ่ะบอกเลยบอกบอกลุงช่างสิว่า
ไปไป
รักรักแล้วรักแล้ว
รักนะคะรักมากๆด้วยค่ะ
รักมากๆด้วย
รักมากๆด้วยค่ะรักกฐินเนี่ยค่ะ
เออเออเอออ่ะโอเคค่ะพี่น้องความมาเกิดขึ้น
เอ้ยเหมือนเหมือนมือเลยเนาะ
อืม อุ้ยวันนี้วันที่วันนี้วันที่หนึ่งนะ วันนี้อะไรอ่ะพี่ปองวันนี้วันที่หนึ่งฟันอะไรอีก พี่ปองถูกลอตเตอรี่นะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเราต้องไปขอพี่ปองพี่ปองมาเร็วเร็วนี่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  นี่ เร็วเร็วพี่ปองมา ไม่ได้ต้องทำมือทำมือไม่ต้องพูด
เอาฉันทิ้งกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง
ได้กระถินแล้ว
น้องมองไปเห็นลืม
ได้กระถินแล้วลืมกระเป๋าแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่ปองเป็นไงทำมือสิ
แล้วก็ได้อะไรมาได้หนึ่ง
อื ม
มันไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวน้อยนั่น
ได้หนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งบอกอะไรนั่นล่ะ
เหรอเออเออเออ
อืม ไม่รู้จะอะไรยังไงหรือเปล่าเนาะ
อ่ะ
ไปลักเขามาอันนี้ก็ห้าวห้าว
อ่ะไม่เป็นไรพูดไปแล้ว
อย่าพูดอย่าพูด
หนึ่งอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ